ไป สิบหกเดี๋ยวไอ้พวกข้อแก้อะค่ะ แก้แล้วผมแบบส่งไปในไลน์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ ครั้งต่อไปพี่จะได้รู้ว่าต้องต้องเก็บตัวไหนบ้าง
ได้ค่ะ
เอ๊ะถัดไป
โอเคค่ะ
ตอบไล่ สิบหก
ข้อสิบหกตอบสามส่วนห้าค่ะ
สามส่วนห้าหรือสามส่วนห้าสิบ
แป๊บนึงนะคะ
จ้ะ
สามส่วนห้าสิบค่ะ
โอเคสามส่วนห้าสิบหนูเอาหนึ่งส่วนห้าตั้งลบด้วยสิบสี่ส่วนร้อยใช่ไหมคะความต่าง
ค่ะ
โอเคถัดไปสิบเจ็ดนะคะ เอ่อสิบเนี่ยไอ้เลขตัวนี้ multiply ด้วยส่วนกลับของมันจะได้เท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งถูกต้องนะคะ ถัดไป สิบแปด อันนี้คือพี่อธิบายไปแล้วใช่ไหมข้อสิบแปด
ใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเลขเนี้ย แต่ว่าให้โชว์ในอะไรที่มันเป็นส่วนหกสิบสี่ข้างบนเป็นอะไรไม่รู้ข้างล่างเป็นหกสิบสี่ตอบเท่าไหร่คะ
ตอบสี่สิบแปดค่ะ
โอเคสี่สิบแปดส่วนหกสิบสี่นะคะ แล้วเวลาเขาบอกว่า express ให้โชว์ในแบบนี้
อ๋อ
หนูก็ต้องเอาทั้งสี่สิบแปดทั้งหกสิบสี่มาตอบสี่สิบแปดส่วนหกสี่
อ่า โอเคค่ะ
ถัดไปสิบเก้าตอบอะไรคะ
สิบเก้าตอบสองเอ๊ะสิบเก้า ข้อสิบเก้าหายไปอ๋อ เอ้ยทำตอบข้อสิบเก้าหาย แล้วเลยนะคะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค มันเป็นข้อ choice
อ๋อถ้าเป็นก็ใช้วันนั้นเหมือนจะตอบเป็นไปแล้ว ว่าเลยไม่มีอย่างนี้วันนั้นนะคะ
หนึ่งอ๋อโอเค อ่าใช่ เพราะว่าอะไรก็ตามที่ทำแล้วจะเท่ากับหนึ่ง อันนั้นแหละ อันนั้นอ่ะเราสอน
ข้อสี่ข้อสี่ค่ะ
ใช่ใช่วันนั้นเราสอนข้อสิบเก้าแล้วก็ถึงได้ให้ข้อสิบเจ็ดเป็นการบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ถัดไปยี่สิบค่ะ
ยี่สิบตอบสองส่วนสามค่ะ
โอเคยี่สิบค่ะ
ตอบสี่สิบเอ็ดเอ้ยสี่สิบหกส่วนสิบห้าแต่ยังไม่ได้ทำอย่างนั้น
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
แบบนี้นะ ยังไม่ได้ทำให้เป็น นี่หรือไม่ต้อง
fraction หนูตอบเท่าไหร่นะคะ
ตอบสี่สิบหกส่วนสิบห้าค่ะ
สี่สิบหกส่วนสิบห้ายังไม่ใช่อะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์ format ในการตอบกันก่อนนะ ค่อยมาคำนวณ
โอเคค่ะ
reduce improper fraction improper fraction ก็คือ improper ก็คือไม่เหมาะสมถูกไหม fraction ที่ไม่ควรจะเป็นก็คือเศษเกิน
ค่ะ
รู้จักเศษเกินใช่ปะ
ค่ะ
อ่ะโอเค ทีนี้มาเคลียร์เลขกันอ่าหนูใช้วิธี หนูใช้วิธีทำให้เป็นเศษเกินแล้วค่อยจับมาหารกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะกระดาษทดยังอยู่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่อยู่แล้ว
เรื่องอะไรอ่ะดูด้วยกัน
น่าจะ น่าจะอยู่ที่สิงคโปร์ไปแล้ว
โอ๊ยแล้วอยู่ไกลจังเลย
<laughs>
มาดู อันนี้อ่ะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามตรงนี้ได้ยี่สิบสามคูณสามถูกไหม
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะเป็นเลขที่ยี่สิบสามส่วนสามนะคะ หารกับตรงนี้เป็นสี่ห้าห้าส่วนสอง
ห้าส่วนสอง ห้า ห้าส่วนสอง
ห้าส่วนสองแต่ทีนี้พี่จะเขียนสอง ส่วนห้า
ค่ะ
เศษส่วนกับส่วนเป็นเศษแล้วก็คูณกันถูกไหม
ค่ะ
แล้วจะได้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด หนูได้เท่าไหร่นะ
สี่สิบหกส่วนสิบห้า
สี่สิบหกส่วนสิบห้า ก็ควรจะถูกนี่หว่า ห้าส่วนสอง แปดจุดสามเอ็ด เอ็ดจุดสองจุดสาม อ่ะถูกถูกถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว ถัดไปข้อยี่สิบสองค่ะ What is the lowest common denominator of อันนี้ ก็คือ
ห้า
ห้าเหรอยัง
ห้า สามสิบหกไม่ใช่
เขาถามว่า อะไรคือสมมติว่า lowest common denominator ก็คือคล้ายๆคอรนอ
อ่า
เห็นไหมคอรนอทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าคอรนอของสองเนี่ยหนึ่งอยู่แล้วเพราะสองคูณหนึ่งเป็นสองทีนี้มาดูคอรนอของแปดยี่สิบสี่สามหก แปดมันก็จะกระจายเป็นอ่า
สองสองสอง
ใช่สองคูณสองคูณสองคูณสอง เนี้ยค่ะ คิดมาถูกวิธีป่ะคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่อ่ะ งั้นเดี๋ยว ให้คิดข้อนี้ใหม่แป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ อืม ตอบ สอง
สองยังไม่ใช่ค่ะ อ่า ดูอันนี้นะ เอ่อแปดเนี่ยมันจะได้สองสามตัวใช่ไหม ทีนี้ยี่สิบสี่ก็คือเหมือนแปดคูณสามยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นพี่จะใช้
ค่ะ
factor ของแปดมา แล้วก็เพิ่ม
ค่ะแล้วก็คูณสาม
ใช่ป่ะคะ ทีนี้สาม
ใช่ค่ะ
สามหกมันก็จะเป็น สองคูณสองคูณสามคูณสาม
คูณสามคูณสาม
แล้วเวลาหนูดึงอ่ะ ปกติถ้าเราเลขตัวเดียวหารสั้น รู้จักหารสั้นใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่ะที่ที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสองตัวดึงหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้เขาถามว่าเอ่อ lowest common denominator denominator ก็คือส่วนข้างล่าง ส่วนข้างล่างก็คือไอ้ตัวนี้แปดยี่สี่สามหกเนี่ย ทีนี้หนูดูว่า มันมีสองเลข มีสองกับมีสามเห็นไหมคะสอง maximum ชุดหนึ่งมีกี่ตัว
ค่ะ
maximum ของสองชุดหนึ่งมีสามตัว
ค่ะ
โอเคไหมไอ้นี้ไอ้นี้ไม่เอา เพราะมันมีแค่สองตัว มันมีอะไรที่เยอะกว่านั้น
สองตัว
อันนี้คือสองสามตัวเอาอันนี้ แล้วมันเหมือนกับอันนี้ งงไหม งงปะ
เหมือนไม่งงค่ะไม่งง
ไม่งง เซตนี้เซตแปดกับเซตแปดก่อนที่จะคูณสามเนี่ยในยี่สิบสี่เนี่ย มันคือเซตเดียวกัน พี่จะดึงมาครั้งเดียว ตอนนี้เรามีสองคูณสองคูณสอง งงไหม
ค่ะ
ไม่งงนะ
ไม่งงค่ะ
ไม่งง ทีนี้อีกเลขหนึ่งอีก factor หนึ่งก็คือสาม maximum ของสามที่คูณกันคือเท่าไหร่
สอง
สองตัวใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะก็เป็นอย่างนี้ก็ดึงมาสองตัว แล้วก็เอามาคูณกันโอเคไหม
เจ็ด
โอเคว่าอันนี้ตอบเจ็ดสิบสองงงไหมคะ
งงค่ะ
งงคืออย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาให้เลขมาหลาย ๆ ตัว ใช่ไหมคะแปดยี่สี่สามหกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ factor ออกไป อย่างเงี้ยสองคูณกันสามตัวถูกแล้ว อันนี้ก็คือสองคูณสองคูณสองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้
ค่ะ
หนูต้องดูว่ามันมีกี่เลข ตอนเนี้ยมันมีอยู่แค่สองเลขสอง factor ก็คือเลขสองกับเลขสามใช่ไหม
ค่ะ
หนูดึง maximum ที่คูณกัน maximum maximum number ที่คูณกัน ของเลขแรกมาก่อนก็คือเลขสอง เลขสองคูณกันเยอะที่สุด ตอนอ่ะตอนนี้เราจะเห็น pattern เลขสองคูณกันอยู่สองอันสองแบบ ก็คือสองคูณสามตัวกับสองคูณกันสองตัวเขียนใช่ปะเราเอาที่เยอะที่สุดก็คือเอาสองคูณกันสามตัวพี่ก็ดึงมาละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ ทีนี้มันจะมีสองคูณกันสามตัวอยู่ของแปดและของยี่สิบสี่พี่ถือว่ามันคือสองคูณกันสามตัวเป็นเซตเดียวกันนะเป็นเซตเดียวกัน
ค่ะ
อ่าฮะนะคะ ก็เลยดึงมาทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้กับเลขถัดไปก็ทำเหมือนกัน ก็คือสามจำนวนสามที่คูณกันตอนนี้ที่เราที่เราเจอว่าเยอะที่สุด ก็คือสามคูณสามสามคูณกันสองตัว
อ่าค่ะ
get ไหมเราก็เลยดึงตัวที่เยอะที่สุดมาโอเคไหมคะ
อืม
สมมุตินะมันก็เลยจะเป็นสองคูณสองคูณสองก็คือเยอะที่สุดของเลขสองสามคูณสามก็คือเยอะที่สุดของเลขสามแล้วเอามาคูณต่อกันโอเคนะคะ ทีนี้ถ้าสมมตินะ สมมติว่าหนูเข้าใจใช่ไหมตรงนี้หนูเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะคูณกันได้เจ็ดสองถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่ใช่สามสิบหกอันนี้คือต่อนะต่อต่อยอดนะ
ค่ะ
ถ้าตรงนี้ไม่ใช่สามสิบหกแล้วตรงเนี้ยไม่มีเลขสามเลย
ค่ะ
ไอ้เลขสามที่หนูต้องมาคูณตรงเนี้ย ก็ต้องเป็นเลขสามกี่ตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวที่มาจากยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเค เรียบร้อย จดยังไงก็ได้ให้ตัวเองเข้าใจ
ค่ะ
เอาเอาภาษาตัวเองอะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ ยี่สิบสามเอ่อ ตอบเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้หนูงงว่าทำเป็นแกลลอนยังไง
ทำเป็นแกลลอนยังไงหนูได้เลขเฉยๆมาเท่าไหร่
ได้ ได้ร้อยเก้าส่วนร้อยยี่สิบค่ะ
เออเขาบอกว่าได้เลขแล้วใช่ไหมได้เลขแล้วให้โชว์ให้เป็นแกลลอนหนูก็ให้หน่วยเป็นแกลลอนแค่นั้นเอง
ก็เป็นร้อยเก้าส่วน
ร้อยยี่สิบแกลลอน
อย่างนั้นเหรอ
เฉลยมันตอบมาอย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์เก้าส่วนหนึ่งสองศูนย์แกลลอนแค่เนี้ย
อ่า อ่า
เออมันบอกว่าให้โชว์ให้โชว์ให้เป็นแกลลอนเฉยๆ
โอเคค่ะ
ถัดไป ข้อยี่สิบสี่ตอบอะไรคะ
ข้อยี่สิบสี่ตอบร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนสี่
ร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนสี่เป็นเศษเกินนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้เป็น mixed number ค่ะ
โอเคค่ะ
คือ fraction เราควรจะทำถ้าไม่ได้สั่งอะไรเลยทำให้เป็น lowest form ถ้ามัน lowest ไม่ได้ mixed number ก็ให้มัน mixed number เว้นแต่ว่าเขาจะบอกว่าให้ตอบอย่างนี้นะให้ให้ตอบแบบ improper นะให้ตอบแบบ mixed number นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารมาเร็วได้เท่าไหร่ให้มันเป็น mixed number
โอเคค่ะ ได้สี่สิบหกเศษสามส่วนสี่
โอเคถูกต้องค่ะถัดไปข้อยี่สิบห้าตอบอะไรคะ
ตอบสามสิบสามส่วนสามสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะ ยี่สิบหก
ยี่สิบหก มันต้องตอบ
What
ไม่
เอ่อ what fractional parts of her paycheck is overtime เขาให้ตอบเป็นเศษส่วนเพราะเขาบอกว่า fractional part ในส่วนที่เขาได้ paycheck ก็คือได้เงินเดือนเป็น โอ ที เนี่ย มันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ อือฮึอันนี้คิดได้ได้คิดมาป่ะคะ
อัน อันนี้เหมือนจะเขียนไว้เฉยๆแต่ยังคิดไม่ได้เหมือนจะแบบมีปัญหานิดนึงอืม
อ๋อโอเคอ่ะมาดู คือคำถามเนี่ยเขาต้องการว่า เขาอาจจะได้เงินเงินเดือนที่ควรจะได้กับเงิน overtime ใช่ไหมแต่เขาอยากทราบว่าเงิน
ค่ะ
overtime ของเขาเนี่ยมันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของเงินทั้งหมดที่เขาได้โอเคนะคะ
ค่ะ
มาดู เราก็ต้องมาดูว่า เอมม่าได้เก้าดอล per hour for the first forty forty hours อ่า and time เอ่อเดี๋ยวนะ forty hours work per week and time and a half four hours over that หมายความว่าครึ่งหนึ่งถ้าสมมติว่าชั่วโมงที่หลังจากนั้น เขาจะได้แค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
ถูกปะ เอ้ยไม่ใช่สิมันครึ่งเดียวไม่ได้เพราะมันโอมัน โอ ที มันจะต้องมันจะต้องเท่าเดิมบวกอีกครึ่งหนึ่ง
อีกอ่า
อ่ะฮะ อ่าถ้าเกิด she work แปดสิบ hour อ่ะทีนี้เรามาเคลียร์กันก่อนเราบอกว่าสี่สิบชั่วโมงแรกเขาได้เก้าดอลแน่ๆอยู่แล้ว ถูกไหมคะ นะคะ ทีนี้สี่สิบชั่วโมงแรกได้เก้าดอลก็เท่าไหร่เก้าสี่สามหกสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูแปดชั่วโมงไอเนี้ยคือ โอ ที ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะฮะ โอ ที เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่
ก็ต้องเป็น
เก้าบวกศูนย์จุดห้า
เก้าบวก ศูนย์จุดห้าแล้วก็คูณกับแปด
ใช่อ่ะลองเลยค่ะ
ได้เจ็ดสิบหกค่ะ
อืมนะ เจ็ดสิบหกแล้วทีนี้ เอ่อเจ็ดสิบหกไปบวกกับเงินทั้งหมดที่ได้อะค่ะ เงินทั้งหมดที่ได้ก่อนหน้านี้ก็คือสามร้อยหกสิบใช่ป่ะ
ก็เป็นสี่ร้อยสามสิบหกค่ะ
อ่ะสี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบหกหนูคิดว่าไอ้ไอ้เงินจาก โอ ที คือเจ็ดสิบหกส่วนเงินทั้งหมดที่ได้คือเท่าไหร่
ก็เป็น
ก็คือเจ็ดหกส่วนสี่ร้อยกว่า
เจ็ดสิบหก ส่วนสี่ร้อยสามสิบหก
อ่ะฮะแล้วก็แค่ reduce ให้เป็น lowest term แค่นั้นเอง
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
โอเค ค่ะ
สอง ได้สิบเก้าส่วนร้อยเก้า
สิบเก้าส่วนร้อยเก้า มันน่าจะได้มากมันน่าจะลงได้มากกว่านั้นอีกแต่ไม่เป็นไรเอาอย่างนั้นเนี่ยค่ะแต่จริงๆมันมันเหมือนเราต้องคิดเลขผิดไปหนึ่งตัวแน่เลยเพราะว่ามันน่าจะได้ต่ำกว่าสิบเก้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหาตัดทอนเอาใหม่นะคะแต่วิธีแบบนี้
โอเคค่ะ
โอเคถัดมา เอ่ออันนี้ให้ใส่เครื่องหมายค่ะใส่ไปยัง
ใส่แล้วค่ะ
ใส่คือทำไปแล้วครั้งที่แล้วใช่ไหม ยังเป็นยังไงอ่ะข้อ
ไม่ค่ะ ยังไม่เฉลย
ข้อนี้ใส่อะไรคะ
ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ
โอเคมากกว่ายี่สิบแปดค่ะ
น้อยกว่าค่ะ
ยี่สิบแปดน้อยกว่าค่ะถัดไปค่ะ
น้อยกว่าค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
น้อยกว่าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะยี่สิบเก้าต้องมากกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงมากกว่าถ้าอันนี้ทำให้เป็น mixed number หนูจะได้เท่าไหร่ เศษหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะหนูใส่เลขผิด หนูใส่เครื่องหมายผิดเนี่ยตรงนี้เขียนไว้เลยหนึ่งจุดเจ็ดห้ากับหนึ่งจุดหกสองห้า
แต่คำนวณถูกนะ
ใช่ค่ะ
ข้อสามสิบเหรอคะ
เท่ากับค่ะ
เท่ากับถูกต้อง อ่ะมาดูสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดทำอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้ทำให้เป็น improper fraction คือเศษเกินใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคสามเอ็ดตอบอะไร
สามเอ็ดตอบห้าส่วนสี่ค่ะ
เค สามสอง
ห้าสิบห้าส่วนแปด
เค สามสาม
ร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบร้อยยี่สิบเจ็ด
โอเคร้อยยี่สิบเจ็ดสามสิบสี่เขาบอกว่า convert ให้เป็น mixed number ก็คือทำให้เป็นเศษคละนั่นเองสามสี่ตอบอะไร
ตอบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
สี่เศษหนึ่งส่วนสี่สามห้าค่ะ
สิบเอ็ดเศษสามส่วนสิบเอ็ดค่ะ
โอเคสามหกค่ะ
หนึ่งเศษยี่สิบส่วนเจ็ดสิบสองค่ะ
ยังยังไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบส่วนเจ็ดสิบสองเห็นป่าวว่ามันเป็นเลขคู่ทั้งข้างบนข้างล่าง ยี่สิบส่วนเจ็ดสิบสองใช่ไหม หนู
หนึ่ง
หนูมีหนึ่งอ่ะใช่แล้วทีนี้ไอเศษของหนูอ่ะไอเศษส่วนของหนูอ่ะมันเป็นยี่สิบส่วน เจ็ดสิบสองใช่ป่ะคะ
ค่ะ
หนูเห็นไหมว่ายี่สิบก็เลขคู่เจ็ดสิบสองก็เลขคู่เวลามันยังคู่อยู่อ่ะแน่นอนว่าสองยังตัดลงตัวทั้งบนทั้งล่าง
แสดงว่าตัดได้เหรอคะ
ตัดได้อีกมันยังไม่ lowest term อือฮึ
อ่า
อ่ะตอบตอบหนึ่งส่วนเท่าไหร่เวลาคิด
สองเศษหนึ่งส่วนสิบเศษห้าส่วนสิบสองค่ะ ไม่